ค่ะเมื่อกี้หนูเด้งออกอะค่ะ
นักเรียนวันนี้ได้ยินคุณครูไหมคะ สวัสดีค่ะคุณครู ครูค่ะไม่ได้ยินเสียงครูเลยค่ะ หรือว่าคุณครูปิดไมค์อยู่อะ
หมอให้รอ
คุณครูปิดไมค์ อ๋อพอดีว่าคุณครู ได้ยินแต่เสียงตื้น
ว่าทางที่ดีคือทางลาดยางที่ตกหัวทิ่มแม่ก่อน
นักเรียนเดี๋ยววันนี้จะมาเรียน วิ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องทักษะภาษา
ครูครับเมื่อกี้เสียงใครตดหรือเปล่า
โอเค โอเคได้ยินเสียงครูยังลูก
ได้ยินแล้วครับ
โอ้
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วทำไมเวลาเสียงลำโพงมันตืดตืดเสียงมันดังก้องหูจังเลย
ย ครู <laughs> เออ กว่าครูจะแก้ปัญหาได้แทบแย่เลยโอเคได้ยินแล้วก็ดีใจด้วยนะครับอาจจะเสียเวลาไปบ้างไม่เป็นไรวันนี้ชั่วโมงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมีเรื่องจะอธิบายจะบอกให้เราฟังเพราะเราใกล้จะสอบแล้วนะครับ ตอนนี้ยังได้ยินเสียงคุณครูอยู่ปกติเนาะเพราะฉะนั้นช่วงระหว่างที่คุณครูกำลังพูดนักเรียนก็ขอความร่วมมือนะครับถ้าไม่มีข้อสงสัยอะไรก็ปิดไมค์ก่อนนะครับถึงมีข้อสงสัยอะไรค่อยเปิดไมค์ถามครูได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราเป็นชั่วโมงที่5คือชั่วโมงสุดท้ายของวันอังคาร ในการเรียนในสัปดาห์นี้นะครับเราจะเหลือเวลาเรียนในห้องเรียนออนไลน์เนี่ยอีกแค่ประมาณสัปดาห์นิดๆแล้วก็จะสอบปลายภาคแล้วนะครับส่วน เทอมหน้าบางคนมีผู้ปกครองสงสัยหรือนักเรียนเองก็อาจจะสงสัยว่าครูเทอมหน้าหนูจะได้ไป เรียนที่โรงเรียนไหมอันนั้นก็ต้องรอฟังประกาศอีกทีหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้ หนูยังไม่ได้ฉีดวัคซีนใช่ไหมใช่ไหมลูก ไหนใครไปฉีดวัคซีนแล้ว
ใช่ค่ะ
ผมฉีดแล้วคะที่บางซื่อค่ะคุณครู
เพราะฉะนั้น บางคนไปแล้วบางคนก็ยังไม่ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องทำการสำรว
ผมฉีดแล้วค่ะ
จการฉีดวัคซีนก่อนนะครับหลังจากฉีดวัคซีนแล้ว
สวัสดีค่ะคุณครูไก่
ไม่แน่เราอาจจะได้มาเปิดเรียนในเทอมหน้านะครับในการที่นักเรียนขึ้นป .4 แล้วนะครับเพราะเทอมนี้คงไม่ทันแล้วล่ะนะ ครับเพราะเหลืออีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะปิดเทอมแล้วจะสอบแล้วนะครับส่วนวิชาศิลปะของเรานะครับคราวที่แล้วเราเรื่องของศิลปะไทยเราได้จบปิดคอร์สไปแล้วนะครับเราได้ทำการทดสอบไปแล้วโดยการนำเอาลวดลายไทยต่างๆเนี่ยมาประกอบในภาพวาดของเรานะครับโดยเอามาตกแต่งภาพวาดของเราเดี๋ยววันนี้ เราจะเริ่มหัวข้อสุดท้ายก็คือเรื่องเกี่ยวกับงานศิลปะพื้นบ้านหรือศิลปะประจำท้องถิ่นทำไมเราต้องเรียนคำว่าศิลปะประจำท้องถิ่นเพราะในประเทศของเราเนี่ยมันมีหลายภาคถูกไหมครับบางคนมาจากภาคอีสาน บางคนมาจากภาคเหนือบางคนมาจากภาคกลางบางคนมาจากภาคใต้บางคนมาจากภาค
ภาคใต้
ย่อยๆอีกภาคตะวันออกภาคตะวันตกอีกเห็นไหมมีภาคย่อยๆไปอีกบางคนมาจากอำเภอนี้ บางคนมาจากจังหวัดนี้ แยกแยะอีกเพราะฉะนั้นศิลปะประจำเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตปิดไมค์นะถ้านักเรียนยังไม่ยอมปิดไมค์ เพราะฉะนั้นศิลปะประจำครับ
ครูคะ เสียงของคุณครูไม่ค่อยดังเลยค่ะเบาๆอะค่ะหนูเอาเครื่องเสียงสุดแล้วอะค่ะ
หรอ ครูก็พยายามไหนใครได้ยินเสียงคุณครูบ้างยกมือที่ลูก
หนูได้ยินเสียงสุดแล้ว
หนูค่ะ
ได้ยินเสียงคุณครูค่ะแต่ว่าเสียงคุณครูเบา
โอเคนะครับ เบาใช่ไหมลูกครูก็จะพยายามจะพูดให้ดังมากที่สุดนะครับนะพอได้ยินเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นปัญหาจากเครื่องคอมของครูเองนี่แหละนะครับน่าจะเผอิญว่าวันนี้ครูมีเหตุจำเป็นที่ต้องสอนที่บ้านจริงๆแล้วถ้าไปสอนที่โรงเรียนคงไม่มีปัญหานะครับเอาเป็นว่าปกติแล้วคุณครูไก่ก็จะสอนที่โรงเรียนส่วนใหญ่วันนี้เป็นเหตุเฉพาะกิจจริงๆนะครับครูอธิบายต่อนะเพราะฉะนั้นศิลปะประจำจังหวัดศิลปะประจำท้องถิ่นต่างๆเนี่ยอย่างตอนนี้เราอยู่ในกรุงเทพ แน่นอนเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยศิลปะประจำกรุงเทพมหานครหรือศิลปะประจำเขตของเรา
ไม่ส่งคณิตศาสตร์
คณะยาวเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันบางคนบอกครูศิลปะประจำกรุงเทพของเราเนี่ย มันคืออะไร เช่นอะไรล่ะครับเช่นวัดวาอารามวัดพระแก้ว วัดพระแก้ววัดโพ ยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพ เสาชิงช้าเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานครเลยนั่นก็คือเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับหรือวัดสะเกตวัดภูเขาทอง อันนั้นก็ถือว่าเป็นงานศิลปะประจำท้องถิ่นของกทมเราได้เช่นเดียวกัน
วันนี้ครูจะให้วาดเสาชิงช้าภูเขาทองอะไรพวกนี้เหรอครู
นะครับ ยังครับยังให้ครูอธิบายก่อนครับคุณครูขออนุญาตปิดไมค์แป๊บหนึ่งนะครับช่วงระหว่างครูอธิบายนะเดี๋ยวครูเปิดไมค์ให้ถามซักถามได้นะครับอันนี้ก็คือครูยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆว่า ศิลปะประจำท้องถิ่นอย่างกทมเนี่ยเราอาจจะไม่มีอาจจะมีความหลากหลายเพราะเนื่องจากกทมเป็นเมืองหลวงคนแต่ละภาคละทุกภาคมาอยู่ในกรุงเทพนะครับก็เลยจะมีความหลากหลายด้านศิลปะประจำท้องถิ่นแต่ครูก็หยิบยกตัวอย่างแต่อย่างเช่นเนี่ย เสาชิงช้าภูเขาทองอะไรพวกนี้ก็เป็นเปรียบเสมือนกับตัวแทนสัญลักษณ์ของศิลปะประจำกรุงเทพมหานครแต่อย่างภาคใต้ ไปภาคใต้แล้วภาคใต้ศิลปะประจำภาคใต้เช่นอะไรอ่ะหนังตะลุงไอเท่งรู้จักไหมใครรู้จักเรือกอและเรือกอและมันเป็นเรือประมงที่มีลวดลายประจำท้องถิ่นเป็นลวดลายสวยงามมากถ้านักเรียนอยากรู้ต้อง search เข้าไปดูใน Google พิมพ์คำว่าเรือกอและมีมากหนังตะลุงโนราเนี่ยเป็นศิลปะนะครับประจำท้องถิ่นของทางภาคใต้ ทางภาคอีสานอีสานเนี่ยก็เยอะนะเพราะเป็นภาคที่ค่อนข้าง มีพื้นที่ที่ใหญ่หน่อยมีประชากรที่เยอะ ศิลปะประจำทางภาคอีสานอย่างเช่นอะไร เช่นผีตาโขนนะคะผีตาโขนรู้จักไหมครับ อยู่ที่จังหวัดเลยอำเภอด่านซ้ายนะครับบุญบั้งไฟนะครับเวลาเขามีงานทีเขาก็จะมีการตกแต่งขบวนรถบุญบั้งไฟหน้ากากผีตาโขนก็มีลวดลายที่สวยงามอันนี้เป็นศิลปะประจำทางภาคอีสาน นะครับอะไรนะบุญบั้งไฟอีกมีอะไรอีกอะมีงานแกะเทียนแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดอุบล นั้นก็มีความสวยงามมากนะทางภาคอีสาน ต่อไปทางภาคเหนือบ้าง ภาคเหนืออย่างเช่น วัดวาอารามต่างๆทางเหนือลวดลายไม้ต่างๆทางเหนือเช่นหลังคาบ้านทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะมีเป็นไฟเป็นตรงจั่วหลังคาเนี่ยดูมือครูเป็นกากบาทเนี่ย บนยอดหลังคาแหลมๆนะครับเขาเรียกว่ากาแลนะครับจะมีลวดลายการแกะสลักไม้ที่สวยงามอันนี้เป็นศิลปะทางภาคเหนือหรือธงที่เป็นริ้วๆยาวๆต่างๆนะบางคนก็เรียกธงหรืออะไรนี่แหละนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นศิลปะประจำท้องถิ่นของทางภาคเหนือ ส่วนทางภาคกลางเนี่ยเยอะแยะหลากหลายอย่างเช่นปลาตะเพียนจักสานทางอยุธยา นะครับ ลวดลายผ้าต่างๆทางอยุธยาอันนี้คือการที่ครูอธิบายให้ฟังเนี่ยคือการหยิบยกตัวอย่าง ศิลปะประจำท้องถิ่นของภาคต่างๆส่วนเราวันนี้บอกครูแล้ววันนี้หนูจะทำอะไร วันนี้ครูจะให้หนูหาข้อมูลอาจจะหาใน Google หรือจะคิดเองก็ได้แต่ต้องให้อยู่ในหลักความจริงนะให้นักเรียนวาดรูปศิลปะประจำท้องถิ่น นักเรียนอาจจะบอกหนู ท้องถิ่นหนูมาจากภาคเหนือและภาคอีสานแม่เป็นคนอีสานพ่อเป็นคนเหนือสมมตินะอันนี้ครูสมมติหนูลองคิดดิสิ่งที่ครูหยิบยกมานอกจากสิ่งที่ครูหยิบยกมาเมื่อกี้ยังมีอะไรอีกไหมหนูอาจจะ search ใน Google หรืออาจจะ นึกขึ้นได้แล้ววาดขึ้นมาอาจจะวาดหัวหน้ากากผีตาโขนมีขบวนแห่ผีตาโขนมีแห่เทียนพรรษามีแห่เทียนบุญบั้งไฟ ทางเหนือก็อาจจะมีการแห่ธงหรือบางคนบอกครูหนูอยู่กรุงเทพไม่ค่อยได้ไปไหนเลยหนูขอวาดสัญลักษณ์กรุงเทพเช่นเสาชิงช้า วัดภูเขาทอง อะไรพวกนี้ได้ไหมก็ได้นะครับหรือบางคนบอกครูหนูอยู่แต่คันนายาวคูบอน <laughs> มีอะไรอ่ะก็มีวัดวาอารามต่างๆก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของศิลปะประจำท้องถิ่นได้ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะให้ดูอะไรที่มันเจาะลึกเข้าไปนิดนึงนะครับ ใน ในงานของนักเรียนนะครับเดี๋ยวครูจะดูตัวอย่างวันนี้นะมีแบบเรียนให้ดูเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูก่อนนะครับให้ดูสัก5นาที10นาทีนะครับคลิปวิดีโอนี้เกี่ยวกับการสอนเรื่องศิลปะประจำพื้นบ้านหรือประจำท้องถิ่นนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูเลยนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับครูกลัวว่าเดี๋ยวเน็ตมันมีปัญหาอีกรีบหน่อยนะครับเสียงกลัวไม่ได้ชัดด้วยโอเค นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวครูกันการนักเรียนเขียนหน้าจอหน่อยเดี๋ยวไม่รู้ปัจจุบันยังมีคนเขียนหน้าจออยู่เปล่าโอเค โอเค ฟังนะครับ ใครได้ยินเสียงบ้างยกมือเสียงชัดไหมลูกได้ยินเสียงไหม มาอาจารย์โอเคได้ยินเสียง ครูก็พยายามเร่งเสียงสุดๆแล้ว มาดูที่มานะครับ คลิปนี้แค่6นาทีนะครับเนี่ยดูตัวอย่างนะครับนี่ อาจจะมีมากกว่าที่ครูอธิบายมาเมื่อกี้นะครับ ไม่ค่อยได้ยินเสียงเหรอครับเสียงคลิปใช่ไหม ไหนใครไม่ได้ยินเสียงบ้างยกมือ บอกครูหน่อยเร็ว ไหนใครพอได้ยินเสียงจากคลิปไอการสอนบ้าง ไม่ค่อยได้ยินเหรอลูก โอเคถ้างั้นไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยว ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับนักเรียนเดี๋ยวครูเปิดไมค์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครูเปิดไมค์หน่อยเดี๋ยวถามหน่อย นักเรียนเมื่อกี้ใครไม่ได้ยินเสียงบ้าง
ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
หนูค่ะหนูไม่ได้ยินเสียงเลย ค่ะไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยค่ะคุณครู
ไม่ เลยไม่ได้ยินเลยเลยค่ะ
โอเคไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นใจเย็นๆ <laughs> โอ้ย โอเคงั้นฟังครูต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้มันเราไม่ได้ยินนะครับเวลาครูไก่สอนที่บ้านทีไรนี่ครูไก่เหนื่อยจังเลยมันเหนื่อยกับอาจจะเป็นเพราะความผิดของครูไก่นี่แหละไม่ใช่ความผิดนักเรียนนะครับเกิดจากเน็ตครูไก่เกิดจากโน้ตบุ๊กครูไก่มันไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้น ครูอธิบายไปแล้ววันนี้นักเรียนต้องทำอะไรก็คือให้นักเรียนวาดรูปประจำ ท้องถิ่นที่นักเรียนรู้จักจะภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานบางคนบอกครูหนูเอามารวมได้เลยไหมทั้งสี่ภาคว่าทั้งบุญบั้งไฟว่าทั้งผีตาโขนว่าทั้งทางเหนือว่าทั้งทางใต้หนังตะลุงรวมกันเป็นภาพเดียวกันได้ไหมอยู่ในรูปเดียวกันได้นะครับครูบางคนถามว่าครูหนูหา search ดูข้อมูลใน Google เอามาเป็นตัวอย่างดูได้ไหม ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้วาดรูปศิลปะประจำท้องถิ่นนะค ครับเดี๋ยวครูจะปล่อยให้นักเรียนทำงานนะครับปล่อยนักเรียนทำงานสัก10 นาทีเพราะวันนี้อาจจะออกเร็วหน่อย <laughs> เนื่องจากเน็ตไม่ดีจริงๆคุณครูก็ต้องขออภัยนักเรียนด้วยนะครับขออภัยผู้ปกครองด้วยนะครับเน็ตมันก็อาจจะมีปัญหาจากคุณครูของคุณครูเองเครื่องคอมคุณครูเองนะครับก็ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยมันก็จะหัวข้อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราอาจจะมา คุยกันเรื่องทบทวนข้อสอบ นะครับก่อนนักเรียนจะสอบปลายภาค ที่หน้าคุณครูก็คงจะไปสอนที่โรงเรียนปกตินะครับคงไม่มีเหตุอันนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวคุณครูให้ทำ นะครับคุณครูให้ทำงานเอางี้ดีกว่า เน็ตครูไม่ดีเอาอย่างนี้ไหมนักเรียนอันนี้ครูเสนอให้นะ เดี๋ยวนักเรียนทราบหัวข้อแล้วใช่ไหมครับทราบแล้วใช่ไหมครับยกมือสิ ทราบ ทราบแล้วนะลูกทราบแล้วว่าวันนี้วาดรูปประจำท้องถิ่นเดี๋ยวคุณครูไก่ หลังจากทราบแล้วให้คุณครูไก่ปล่อยให้ทำเลยแล้วคุณครูไก่อนุญาตให้ออกจากห้องนี้ก่อน
บ้านปู่ย่าของมีมือ
แล้วทำเสร็จมาส่งในไลน์
บ้านปู่ย่าของมีบุญบ้างไฟครับ
มาส่งในไลน์ในไลน์กลุ่มการบ้านครูไก่เหมือนเดิมและส่วนสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันที่ห้องเรียนเดี๋ยวครูไก่ไปสอนที่นู่นต่อให้มีอะไรครูต้องไปสอนที่นู่นแล้วเพราะคุณครูไก่จะทบทวนแนวข้อสอบ
ครู สอนที่บ้าน
ก่อนสอบปลายภาคเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ให้ออกก่อนเลยครึ่งชั่วโมงเลยนะครับออกก่อนเลย
ครับคุณขอถามหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมจะวาดผีตาโบครับคุณครู
ทำไมครูถึงสอน
ครับผมวาด
สวัสดีค่ะคุณครู
โบผมไม่รู้วาดครับ
ครับ
ครูถามหน่อยค่ะ
ครูไก่ครับผมวาดวัดได้ไหมครับ
ให้สอนสี
ได้ครับวาดวัดวาอารามได้ครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
ผมวาดผีตาโบยังไงครับคุณครู
ครูคะให้ทำอะไรเหรอคะหนูไม่รู้
อ่ะ
อะไรบ้างนะ
โอ้ บางคนก็เพิ่งมา
ผีตาโบ
นี่ผีตาโบอะไรนะลูกมันเกี่ยวอะไรกับศิลปะประจำท้องถิ่นเอ่ย ฟังต่อนะครับคุณสำหรับ คุณครู สำหรับงานวันนี้คุณครูให้วาดรูปประจำศิลปะประจำท้องถิ่นหรือพื้นบ้านเช่นภาคเหนือ ศิลปะประจำท้องถิ่นเขามีอะไรบ้างภาคใต้ศิลปะท้องถิ่นเขาเช่น โนราหนังตะลุง เรือกอและ ภาคอีสานเช่นบุญบั้งไฟผีตาหน้ากากผีตาโขน รถแห่เทียนพรรษาที่ทำจากขี้ผึ้งอะไรพวกนี้ ส่วนทางภาคกลางเช่นเครื่องจักสานปลาตะเพียนอะไรพวกนี้เยอะแยะมากเครื่องปั้นดินเผาลวดลายเครื่องปั้นดินเผาต่างๆอันนี้เป็นศิลปะประจำท้องถิ่นต่างๆของภาคต่างๆวันนี้ให้นักเรียนวาดรูปมา นักเรียนอาจจะอยู่ภาคไหนก็วาดภาคนั้นบางคนบอกว่าหนูอยู่มาทุกภาควาดรวมกันเลยได้ไหมทุกภาคมารวมในรูปเราได้นะครับนะเพราะฉะนั้น นี่เดี๋ยวครูปล่อยให้ไปทำงานเลยและเดี๋ยวคุณครูอนุญาตให้ออกจากห้องนี้ก่อนได้เลยเนื่องจากคุณครูสอนอยู่ที่บ้านแล้วมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของคอมพิวเตอร์ของครูเองนี่แหละไม่ใช่ความผิดนักเรียนนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูก็จะมาทบทวนเรื่องก่อนสอบแล้วก็จะมาสรุปงานป.3 ทั้งหมดด้วยว่าเทอม2เรามีงานทั้งหมดกี่ชิ้น มีกี่ชิ้นใครยังไม่ส่งชิ้นไหนบ้าง เราก็มาเคลียร์กันโอเคไหมนะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวคุณครูอนุญาตให้ออกได้เลยนะครับแต่ต้องทำงานมาส่งนะไม่ใช่ออกไปแล้วก็ไม่ทำมาส่งนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูอนุญาตให้ออกได้เลยอีกอย่างหนึ่งมันเป็นชั่วโมงสุดท้ายชั่วโมงที่5แล้วนักเรียนเรียนมาแล้ว4ชั่วโมงก็ขอให้นักเรียนไปทำการบ้านให้สั่งสิ่งที่ครูสอนในวันนี้นะครับบอกวันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนำมาส่งนะครับแล้วเดี๋ยววันอังคารหน้าเรามาเจอกันที่ห้องเรียนครูก็ไปสอนที่โรงเรียนปกตินะครับโอเค1 2 3สวัสดีพร้อมกันสวัสดีครับไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณคร
สวั
ู
ครับสวัสดีครับ
สดีค่ะคุณครูไก่
สวัสดีครับแล้วส่งงานด้วยนะครับ